แพทย์ยอมแพ้เมื่อเครื่องมือทางการแพทย์ทำอะไรไม่ได้ ใครจะคิดว่าพระสงฆ์กับช้างจะทำสิ่งที่เหลือเชื่อ ปาฏิหาริย์ที่ไม่เคยมีใครเห็นกำลังจะเกิดขึ้นตรงหน้าคุณ คลิกเลยแล้วคุณจะทึ่งจนพูดไม่ออก สายฝนพรำๆโปรยปรายลงมานอกหน้าต่างโรงพยาบาล กลิ่นยาฆ่าเชื้อฉุนกึกอบอวนไปทั่วห้อง เสียงเครื่องช่วยหายใจดังเป็นจังหวะสม่ำเสมอ แต่ฟังดูน่าหดหู่ยิ่งนัก พระสงฆ์รูปหนึ่งนั่งสงบนิ่งอยู่ข้างเตียงผู้ป่วย ใบหน้าของท่านฉายแววความกังวลอย่างเห็นได้ชัด ช้างคู่บารมีของท่านยืนรออยู่ด้านนอกอาคาร ภายใต้ร่มเงาของต้นไม้ใหญ่ ผู้ป่วยคือเด็กชายตัวเล็กๆคนหนึ่ง ร่างกายของเขาซูบผอมและอ่อนแรงเต็มที ดวงตาปิดสนิทใบหน้าซีดเผือด เครื่องวัดชีพจรแสดงผลที่น่าเป็นห่วง แพทย์และพยาบาลหลายคนยืนล้อมรอบเตียง สีหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยความเคร่งเครียด ความพยายามทุกวิถีทางถูกนำมาใช้แล้ว แต่ดูเหมือนว่าอาการของเด็กชายจะไม่มีทีท่าดีขึ้นเลย ความสิ้นหวังเริ่มเกาะกุมอยู่ในแววตาของพ่อแม่เด็ก พวกเขาจับมือลูกชายแน่นน้ำตาไหลอาบแก้ม เราทำทุกอย่างเท่าที่เราจะทำได้แล้วครับ เสียงของนายแพทย์ใหญ่ดังขึ้นแผ่วเบา ตอนนี้เราคงต้องปล่อยให้เป็นเรื่องของปาฏิหาริย์ คำพูดนั้นราวกับคมมีดกรีดลงกลางใจของทุกคน ความเงียบเข้าปกคลุมห้อง มีเพียงเสียงเครื่องช่วยหายใจที่ยังคงดังต่อเนื่อง พระสงฆ์ลืมตาขึ้นช้าๆ มองดูเด็กชายที่กำลังต่อสู้กับความตาย ท่านสัมผัสได้ถึงความเจ็บปวดและความสิ้นหวังที่แผ่ซ่านไปทั่วห้อง กลิ่นอายของความตายเริ่มคืบคลานเข้ามาใกล้ ท่านหลับตาลงอีกครั้ง ระลึกถึงพลังแห่งเมตตาที่ท่านได้บำเพ็ญมาตลอดชีวิต และพลังอันบริสุทธิ์ของช้างคู่บารมี ท่านลุกขึ้นยืนช้าๆ เดินออกจากห้องผู้ป่วย มุ่งหน้าไปยังช้างที่รออยู่ด้านนอก สายฝนยังคงตกพรำๆ ช้างเงยหน้าขึ้นมองพระสงฆ์ ดวงตาของมันฉายแววเข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้น พระสงฆ์ลูบงวงช้างเบาๆ แล้วกระซิบอะไรบางอย่างกับมัน ช้างพยักหน้าเล็กน้อย แล้วค่อยๆเดินตามพระสงฆ์ไปยังทางเข้าโรงพยาบาล ผู้คนรอบข้างต่างมองด้วยความประหลาดใจ เมื่อเห็นช้างตัวใหญ่เดินเข้ามาในอาคาร แต่ไม่มีใครกล้าขัดขวาง ราวกับมีพลังบางอย่างนำทางพวกท่าน กลิ่นยาในโรงพยาบาลผสมกับกลิ่นสาบของช้าง สร้างความรู้สึกแปลกประหลาด แต่ก็มีความรู้สึกสงบอย่างประหลาดแฝงอยู่ พระสงฆ์และช้างเดินตรงไปยังห้องผู้ป่วย พ่อแม่ของเด็กชายมองด้วยความงุนงง เมื่อเห็นช้างตัวใหญ่ยืนอยู่หน้าประตูห้อง พระสงฆ์พยักหน้าให้พวกเขา แล้วเดินเข้าไปในห้อง ช้างค่อยๆก้าวตามเข้าไปอย่างระมัดระวัง ตัวของมันใหญ่กับห้อง แต่กลับไม่มีเสียงดังใดๆมันเดินเข้าไปใกล้เตียงผู้ป่วย แล้วยื่นงวงอันอ่อนโยนไปสัมผัสที่หน้าผากของเด็กชายเบาๆทุกคนในห้องต่างตกตะลึง ไม่มีใครเคยเห็นภาพเช่นนี้มาก่อน ลมหายใจของเด็กชายยังคงแผ่วเบา แต่แล้วบางสิ่งก็เริ่มเกิดขึ้น ผิวหนังที่ซีดเผือดของเด็กชายเริ่มมีสีเลือดฝาดขึ้นเล็กน้อย ลมหายใจที่เคยรวยรินเริ่มกลับมาสม่ำเสมอขึ้น เครื่องวัดชีพจรส่งเสียงเตือนเบาๆบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น พระสงฆ์หลับตาลง ท่านสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างที่ไหลเวียนอยู่ในห้อง พลังงานที่บริสุทธิ์และเปี่ยมด้วยชีวิตชีวา มันถูกส่งผ่านจากช้างไปยังเด็กชาย นี่คือสิ่งที่การแพทย์ไม่สามารถทำได้ นี่คือปาฏิหาริย์ที่กำลังเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาพวกเขา ช้างยังคงวังวงอยู่บนหน้าผากของเด็กชาย ราวกับกำลังส่งพลังชีวิตให้ จนกระทั่งเสียงสัญญาณจากเครื่องวัดชีพจรดังขึ้นชัดเจน บ่งบอกถึงการฟื้นตัวอย่างน่าอัศจรรย์ ทุกคนในห้องต่างเบิกตากว้างด้วยความตกตะลึง และไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่เห็น นายแพทย์ใหญ่รีบเดินเข้ามาใกล้เตียง เขามองดูหน้าจอเครื่องวัดชีพจร จากนั้นก็หันไปสำรวจเด็กชายอย่างละเอียด มือของเขาสั่นเล็กน้อยด้วยความไม่เชื่อ เป็นไปได้อย่างไร เขาพึมพำ อาการของเขาดีขึ้นอย่างกระทันหัน พยาบาลคนอื่นๆต่างมองหน้ากัน ความตื่นตะลึงปรากฏในดวงตาของทุกคน ไม่มีใครเคยเห็นปรากฏการณ์เช่นนี้มาก่อน การแพทย์แผนปัจจุบันไม่สามารถอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นได้ พระสงฆ์ยังคงยืนสงบนิ่งอยู่ข้างเตียง ช้างค่อยๆดึงงวงกลับมา แล้วถอยห่างจากเตียงเล็กน้อย แต่ดวงตาของมันยังคงจับจ้องไปที่เด็กชาย ราวกับกำลังเฝ้าดูอย่างใกล้ชิด ไม่นานนัก เด็กชายก็เริ่มขยับนิ้วมือ แล้วค่อยๆลืมตาขึ้นช้าๆ ดวงตาของเขากระพริบทีๆมองไปรอบๆห้องด้วยความงุนงง ลูก แม่ของเด็กชายร้องออกมา น้ำตาแห่งความดีใจไหลทะลักออกมาไม่ขาดสาย เธอโผล่เข้ากอดลูกชายอย่างแผ่วเบา ราวกับกลัวว่าเขาจะหายไป พ่อของเด็กชายคุกเข่าลงข้างเตียง ยกมือไหว้พระสงฆ์ด้วยความซาบซึ้งใจอย่างสุดซึ้ง ท่านครับ เขาพูดไม่ออก เสียงสะอื้นเข้าจุกในลำคอ พระสงฆ์ยิ้มอย่างอ่อนโยน เขาปลอดภัยแล้วโยม ท่านกล่าว นี่คือพลังแห่งเมตตา ข่าวการฟื้นตัวอย่างปาฏิหาริย์ของเด็กชายแพร่สะพัดไปทั่วโรงพยาบาลอย่างรวดเร็ว จากนั้นก็กระจายไปสู่โลกภายนอก ผู้คนหลั่งไหลกันมาที่โรงพยาบาล เพื่อต้องการเห็นเด็กชายผู้รอดชีวิต และเพื่อที่จะได้เห็นพระสงฆ์และช้างปาฏิหาริย์ด้วยตาตัวเอง สื่อมวลชนทุกแขนงต่างเดินทางมาทำข่าว เรื่องราวของเมื่อการแพทย์ล้มเหลว พระสงฆ์และช้างคู่บารมีสร้างปาฏิหาริย์กลายเป็นพาดหัวข่าวในหน้าหนึ่งทุกฉบับ นายแพทย์ใหญ่และทีมแพทย์พยายามอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้น แต่พวกเขาก็ไม่สามารถหาคำตอบทางวิทยาศาสตร์ได้ พวกเขาทำได้เพียงยอมรับว่ามันคือ ปาฏิหาริย์ สิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยความรู้ทางการแพทย์ที่มีอยู่ โรงพยาบาลไม่เคยมีผู้คนหนาแน่นเช่นนี้มาก่อน ผู้ป่วยคนอื่นๆในโรงพยาบาลก็ได้รับกำลังใจ เมื่อได้เห็นถึงพลังแห่งความหวัง ที่ไม่ขึ้นอยู่กับวิทยาการทางการแพทย์เพียงอย่างเดียว พระสงฆ์และช้างเผือกกลายเป็นสัญลักษณ์ของความหวัง ผู้คนต่างเชื่อมั่นในบารมีของท่านและช้าง หลายคนเชื่อว่าช้างคือช้างศักดิ์สิทธิ์ เป็นทูตแห่งฟ้าที่มาโปรดสัตว์โลก หลังจากเด็กชายออกจากโรงพยาบาล พ่อแม่ของเขาก็พาลูกชายมาที่วัดของพระสงฆ์ทันที พวกเขาต้องการแสดงความขอบคุณอย่างเป็นทางการ และต้องการทำบุญอุทิศส่วนกุศล เพื่อเป็นการตอบแทนบุญคุณอันยิ่งใหญ่ เด็กชายดูแข็งแรงขึ้นมาก เขาสามารถวิ่งเล่นได้เหมือนเด็กปกติทั่วไป รอยยิ้มกลับมาสู่ใบหน้าของเขาอีกครั้ง เขาเดินเข้าไปลูบงวงช้างด้วยความรัก ช้างก็ใช้งวงสัมผัสที่หัวของเด็กชายเบาๆ ราวกับเป็นการรับรู้และตอบรับ พระสงฆ์ให้โอวาทแก่พ่อแม่เด็ก ให้ตั้งมั่นอยู่ในความดี และใช้ชีวิตที่เหลืออย่างมีสติ ท่านยังย้ำเตือนให้ทุกคนเห็นคุณค่าของทุกชีวิต และให้มีความเมตตาต่อกัน เหตุการณ์ในวันนั้นเปลี่ยนแปลงชีวิตของหลายคน ไม่เพียงแค่เด็กชายและครอบครัวของเขา แต่มันยังเปลี่ยนมุมมองของนายแพทย์ใหญ่ด้วย เขาผู้ซึ่งเคยยึดมั่นในหลักวิทยาศาสตร์มาตลอดชีวิต ก็ได้ประจักษ์ถึงพลังที่อยู่เหนือการควบคุมของมนุษย์ พลังที่ไม่อาจมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า แต่มันมีอยู่จริงและสามารถสร้างปาฏิหาริย์ได้ นายแพทย์ใหญ่เริ่มศึกษาเรื่องราวของพลังจิต พลังแห่งศรัทธาและความเมตตา เขาเปิดใจกว้างขึ้นและตระหนักว่า วิทยาศาสตร์อาจไม่ใช่คำตอบสุดท้ายของทุกสิ่ง บางครั้งยังมีสิ่งลี้ลับที่อยู่นอกเหนือความเข้าใจของเรา แต่สิ่งเหล่านั้นก็สามารถนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงอันยิ่งใหญ่ได้ เรื่องราวของพระสงฆ์และช้างเผือก ถูกเล่าขานต่อไปจากรุ่นสู่รุ่น จากปากต่อปากจากตำราต่างๆ กลายเป็นตำนานบทใหม่ของเมืองนี้ เป็นเครื่องยืนยันว่าปาฏิหาริย์นั้นเกิดขึ้นได้จริง หากเราไม่สิ้นหวังและมีความศรัทธา วัดของพระสงฆ์กลายเป็นศูนย์รวมจิตใจของผู้คน สถานที่ที่เต็มไปด้วยความสงบและพลังบวก ผู้คนมาที่นี่เพื่อขอพรเพื่อทำบุญ และเพื่อแสวงหาคำตอบของชีวิต พระสงฆ์ยังคงใช้ชีวิตอย่างสมถะ ท่านยังคงทำหน้าที่เป็นผู้เผยแผ่ธรรมะ สอนให้ผู้คนอยู่ร่วมกันอย่างสันติ และใช้ชีวิตอย่างมีสติและไม่ประมาท ช้างคู่บารมีของท่านก็ยังคงอยู่เคียงข้างท่านเสมอ มันเป็นเพื่อนผู้ซื่อสัตย์ และเป็นสัญลักษณ์ของความเมตตาอันยิ่งใหญ่ ความสัมพันธ์ระหว่างพระสงฆ์และช้าง เป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์และยากที่จะหาคำอธิบาย มันแสดงให้เห็นถึงความผูกพันอันลึกซึ้ง ที่อยู่เหนือขอบเขตของเผ่าพันธุ์ และเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าในโลกที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายนี้ ยังมีสิ่งมหัศจรรย์ที่ซ่อนอยู่ รอให้เราค้นพบและสัมผัสได้ด้วยใจที่เปิดกว้าง ในวันที่อากาศแจ่มใสวัดของพระสงฆ์ยังคงเต็มไปด้วยผู้คนแต่ความเร่งรีบและความตื่นเต้นในตอนแรกได้ถูกแทนที่ด้วยความสงบและศรัทธาที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เสียงกระซิบจากป่าใหญ่ เรื่องราวของปาฏิหาริย์ยังคงถูกเล่าขานไม่หยุดหย่อนแต่สิ่งที่น้อยคนนักจะรู้คือเบื้องหลังของพลังนั้นพระสงฆ์มักจะใช้เวลาส่วนใหญ่ในช่วงพลบค่ำเดินทางเข้าสู่ป่าลึกที่อยู่ไม่ไกลจากวัดช้างคู่บารมีของท่านจะติดตามไปอย่างเงียบเชียบเสมอในป่าลึกนั้นมีบ่อน้ำเล็กๆแห่งหนึ่งซ่อนเร้นอยู่ท่ามกลางหมู่ไม้ใหญ่ไม่มีใครเคยเห็นบ่อน้ำนี้มาก่อนนอกจากพระสงฆ์และช้างของท่าน น้ำในบ่อนั้นใสราวคริสตัลส่องประกายระยิบระยับในยามต้องแสงจันทร์พระสงฆ์เชื่อว่านี่คือน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อมโยงกับพลังธรรมชาติและบารมีของเหล่าทวยเทพช้างของท่านมักจะจุ่มงวงลงไปในบ่อน้ำนั้นแล้วพ่นน้ำออกมาเบาๆราวกับกำลังทำพิธีบางอย่างพระสงฆ์จะนั่งสมาธิอยู่ข้างบ่อรับรู้ถึงพลังงานอันบริสุทธิ์ที่แผ่ออกมาสัมผัสถึงความเย็นเยือกที่แทรกซึมเข้าสู่จิตวิญญาณ ในคืนที่เด็กชายป่วยหนักและแพทย์หมดหวังพระสงฆ์ได้พาช้างเผือกมาที่บ่อน้ำแห่งนี้ช้างได้ดื่มน้ำจากบ่อและพระสงฆ์ได้ภาวนาขอพรจากพลังธรรมชาติเพื่อช่วยชีวิตเด็กชายนี่คือจุดเริ่มต้นของพลังที่เหนือการแพทย์พลังที่ไม่อาจอธิบายได้ด้วยตรรกะและวิทยาศาสตร์แต่เป็นพลังที่เกิดจากศรัทธาอันบริสุทธิ์และการเชื่อมโยงกับธรรมชาติอันศักดิ์สิทธิ์ บททดสอบครั้งใหม่ ชีวิตไม่ได้มีแต่ความสงบสุขเสมอไปไม่นานนักหลังจากการฟื้นตัวของเด็กชายเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันอีกครั้งก็เกิดขึ้นในชุมชนหมู่บ้านใกล้เคียงประสบกับโรคระบาดลึกลับผู้คนล้มป่วยลงอย่างรวดเร็วอาการทรุดหนักและยาแผนปัจจุบันก็ไม่สามารถรักษาได้โรงพยาบาลเต็มไปด้วยผู้ป่วยอาการของหลายคนวิกฤตจนแพทย์ต้องส่ายหน้าด้วยความหนักใจ ความหวาดกลัวแผ่ซ่านไปทั่วหมู่บ้านกลิ่นหอมของดอกไม้ในสวนถูกแทนที่ด้วยกลิ่นยาฆ่าเชื้อและกลิ่นอับของความเจ็บป่วยผู้คนพากันหลบอยู่แต่ในบ้านร้านค้าปิดเงียบถนนหนทางดูว่างเปล่าราวกับเมืองร้าง พระสงฆ์ได้รับข่าวเรื่องโรคระบาดท่านรู้สึกเจ็บปวดเมื่อได้ยินเสียงไอและเสียงครวญครางจากผู้ป่วยที่ดังมาถึงวัดท่านเห็นความสิ้นหวังในดวงตาของชาวบ้านที่มาขอความช่วยเหลือ วันหนึ่งมีเด็กสาวคนหนึ่งถูกหามมาที่วัดอาการของเธอทรุดหนักมากจนแทบจะไม่มีลมหายใจพ่อแม่ของเธอร่ำไห้อย่างหนักอ้อนวอนขอให้พระสงฆ์ช่วยชีวิตลูกสาวของพวกเขาดวงตาของเด็กสาวลือมองขึ้นมาอย่างเลื่อนลอยผิวหนังของเธอเป็นสีคล้ำจากการขาดออกซิเจนและร่างกายของเธอก็ร้อนราวกับไฟ พระสงฆ์รู้สึกถึงความท้าทายครั้งใหญ่ความกดดันถาโถมเข้ามาจากทุกทิศทางท่านรู้ดีว่านี่ไม่ใช่แค่การช่วยชีวิตคนคนเดียวแต่คือการช่วยชุมชนทั้งหมดให้รอดพ้นจากภัยพิบัติ การตัดสินใจที่ยากลำบาก ในคืนนั้นพระสงฆ์ได้พาช้างคู่บารมีของท่านไปยังบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ในป่าอีกครั้งดวงจันทร์เต็มดวงส่องแสงสว่างไสวสะท้อนผิวน้ำใสราวกระจก พระสงฆ์นั่งสมาธิตรงนั้นนานนับชั่วโมงลมหายใจเข้าออกอย่างสม่ำเสมอแต่จิตใจของท่านกลับเต็มไปด้วยความลังเลท่านกำลังตัดสินใจครั้งสำคัญท่านรู้ว่าพลังจากบ่อน้ำแห่งนี้ไม่ใช่สิ่งที่ควรนำมาใช้พร่ำเพรื่อมันเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่และมีกฎเกณฑ์ของธรรมชาติกำกับอยู่การใช้พลังนี้จะต้องแลกมาด้วยบางสิ่งเสมอ ช้างเผือกทรุดตัวลงข้างๆพระสงฆ์มันใช้หัวถูไถแขนของท่านเบาๆราวกับจะให้กำลังใจพระสงฆ์ลืมตาขึ้นมองช้างท่านเห็นความเมตตาและความเข้าใจในดวงตาอันบริสุทธิ์ของมัน ช้างเองก็รับรู้ได้ถึงความเจ็บปวดของผู้คนและพร้อมที่จะร่วมแบ่งเบาภาระ เพื่อนรักพระสงฆ์กระซิบแผ่วเบาเราจะช่วยพวกเขา ท่านตัดสินใจแล้วแม้จะต้องแลกมาด้วยอะไรก็ตามท่านจะไม่ปล่อยให้ชาวบ้านต้องทนทุกข์ทรมาน พิธีแห่งการเยียวยา ในเช้าวันรุ่งขึ้นพระสงฆ์ได้นำน้ำจากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์บรรจุใส่บาตรแล้วเดินกลับมายังวัดช้างเผือกเดินตามท่านมาอย่างช้าๆแต่ละก้าวของมันดูหนักแน่นและมั่นคง ข่าวการมาของพระสงฆ์พร้อมน้ำศักดิ์สิทธิ์แพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วผู้คนจำนวนมากมารวมตัวกันที่ลานวัดบางคนนอนซมอยู่บนพื้นบางคนนั่งพิงกำแพงด้วยความอ่อนแรงใบหน้าของทุกคนเต็มไปด้วยความหวังและความสิ้นหวังปะปนกัน พระสงฆ์เริ่มทำพิธีท่านสวดมนต์แผ่วเบาเสียงของท่านกังวานไปทั่วลานวัดสร้างความสงบในจิตใจของผู้คนช้างเผือกยืนอยู่ข้างๆท่านราวกับเป็นผู้พิทักษ์ของพิธีศักดิ์สิทธิ์ พระสงฆ์นำน้ำศักดิ์สิทธิ์นั้นมาพรมลงบนศีรษะของผู้ป่วยแต่ละคนอย่างช้าๆท่านสัมผัสถึงความร้อนจากร่างกายที่ป่วยไข้และอธิษฐานจิตขอให้ทุกคนปลอดภัย เมื่อน้ำหยดแรกสัมผัสผิวผู้ป่วยบางคนเริ่มมีอาการกระตุกเล็กน้อยบางคนไอออกมาอย่างแรงแต่หลังจากนั้นไม่นานอาการเหล่านั้นก็ค่อยๆทุเลาลง กลิ่นอับของความเจ็บป่วยเริ่มจางหายไปถูกแทนที่ด้วยกลิ่นหอมอ่อนๆที่มาจากน้ำศักดิ์สิทธิ์ทุกคนในลานวัดรู้สึกได้ถึงพลังงานบางอย่างที่แผ่ซ่านเข้ามาในร่างกายมันเป็นความรู้สึกสดชื่นและมีชีวิตชีวา ปาฏิหาริย์ครั้งที่สอง ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นอีกครั้งผู้ป่วยที่นอนซมอยู่เริ่มลุกขึ้นนั่งใบหน้าที่มีสีคล้ำกลับมามีเลือดฝาดอีกครั้งเด็กสาวที่อาการวิกฤตที่สุดก็เริ่มหายใจได้อย่างปกติและลืมตาขึ้นช้าๆรอยยิ้มแรกปรากฏบนใบหน้าของเธอหลังจากที่ไม่ได้ยิ้มมานานนับสัปดาห์ เสียงโห่ร้องด้วยความยินดีและเสียงสาธุการดังสนั่นไปทั่วลานวัดน้ำตาแห่งความสุขไหลอาบแก้มของหลายคนพวกเขาไม่เชื่อสายตาตัวเองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องจริง การแพทย์แผนปัจจุบันไม่สามารถรักษาพวกเขาได้แต่พลังจากพระสงฆ์และช้างเผือกได้ช่วยชีวิตพวกเขาไว้ นายแพทย์ใหญ่ที่เดินทางมาที่วัดเพื่อติดตามสถานการณ์ถึงกับยืนตะลึงเมื่อเห็นภาพตรงหน้าเขาตรวจสอบผู้ป่วยแต่ละคนและพบว่าอาการของพวกเขากลับมาเป็นปกติอย่างไม่น่าเชื่อไม่มีร่องรอยของโรคระบาดหลงเหลืออยู่เลยเขารู้สึกทึ่งและยอมรับว่ามีพลังบางอย่างที่เหนือกว่าวิทยาศาสตร์อย่างแท้จริง พระสงฆ์มองดูผู้คนที่กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งท่านยิ้มอย่างอ่อนโยนแต่ใบหน้าของท่านก็ดูซีดเซียวลงเล็กน้อยราวกับว่าพลังบางอย่างได้ถูกถ่ายทอดออกไปจากร่างกายของท่าน ช้างเผือกทรุดตัวลงนอนข้างๆพระสงฆ์มันหลับตาลงอย่างสงบราวกับกำลังพักผ่อนหลังจากทำภารกิจอันยิ่งใหญ่สำเร็จ โรคระบาดลึกลับได้หายไปจากหมู่บ้านแล้ว ชุมชนกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งผู้คนกลับมาใช้ชีวิตประจำวันด้วยความหวังและศรัทธาที่เปี่ยมล้น แต่เรื่องราวของพระสงฆ์ช้างเผือกและบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ในป่าก็ยังคงเป็นความลับที่น้อยคนนักจะรู้ ความผูกพันที่ไม่มีวันจาง ความสัมพันธ์ระหว่างพระสงฆ์และช้างเผือกนั้นลึกซึ้งเกินกว่าคำบรรยายช้างเผือกไม่ใช่เพียงสัตว์เลี้ยงแต่มันคือเพื่อนผู้ร่วมเดินทางคือผู้ที่แบ่งปันทั้งความสุขความเศร้าและภารกิจอันยิ่งใหญ่พระสงฆ์มักจะนั่งสมาธิใต้ต้นไม้ใหญ่ที่ช้างเผือกยืนสงบนิ่งอยู่ใกล้ๆราวกับว่าพลังของทั้งสองได้หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันเสียงสวดมนต์ของพระสงฆ์ผสานกับลมหายใจอันสม่ำเสมอของช้างสร้างบรรยากาศที่เปี่ยมด้วยความสงบและพลังแห่งเมตตา บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ในป่าลึกยังคงเป็นความลับของท่านและช้างไม่มีใครอื่นล่วงรู้ถึงการมีอยู่ของมันและพระสงฆ์ก็ไม่ได้ใช้อำนาจวิเศษนั้นพร่ำเพรื่อท่านจะใช้พลังนั้นก็ต่อเมื่อจำเป็นจริงๆและเป็นไปเพื่อประโยชน์สุขของส่วนรวมเท่านั้นท่านเข้าใจดีว่าพลังที่ยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ บทสรุปแห่งตำนาน เมื่อถึงวาระสุดท้ายของชีวิตพระสงฆ์ได้ละสังขารไปอย่างสงบท่ามกลางการอาลัยรักของชาวบ้านและศิษยานุศิษย์มากมายช้างเผือกก็เฝ้าอยู่ไม่ห่างจนกระทั่งลมหายใจสุดท้ายของท่าน หลังจากนั้นไม่นานช้างเผือกผู้ซื่อสัตย์ก็หายตัวเข้าไปในป่าลึกไม่มีใครพบเห็นมันอีกเลยแต่เรื่องราวของมันยังคงถูกเล่าขาน ตำนานของพระสงฆ์ผู้เปี่ยมด้วยเมตตาและช้างเผือกผู้มอบปาฏิหาริย์ได้กลายเป็นมรดกทางจิตวิญญาณของชุมชนเป็นเครื่องเตือนใจว่าแม้ในวันที่วิทยาศาสตร์และการแพทย์ดูจะสิ้นหนทางก็ยังมีพลังอันบริสุทธิ์ของศรัทธาและความเมตตาที่สามารถสร้างสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นจริงได้เสมอ เรื่องราวนี้สอนให้ผู้คนเชื่อในสิ่งดีงามที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าสอนให้เข้าใจถึงความเชื่อมโยงอันลึกซึ้งระหว่างสรรพสิ่งและสอนให้ตระหนักว่าปาฏิหาริย์ที่แท้จริงนั้นอาจไม่ได้มาจากสิ่งที่ยิ่งใหญ่เหนือธรรมชาติเพียงอย่างเดียวแต่อาจมาจากพลังแห่งหัวใจที่เปี่ยมด้วยความรักและความปรารถนาดีที่เรามีให้แก่กันและกัน และตราบใดที่เรื่องราวนี้ยังคงถูกเล่าขานพลังแห่งปาฏิหาริย์ก็จะยังคงอยู่ในใจของทุกคนตลอดไป